ทีนี้มาดูนะคะ มาดูแบบฝึกหัด เรื่องที่5นะคะ เรื่องโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเป็นการทบทวนเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนหลังจากที่พวกเราเนี่ยนะคะได้มีการ ฟังเนื้อหาที่คุณครูได้สอนไปใน2คาบที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เราจะมาทบทวนแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน เรื่องโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเนาะตอนที่1นะคะจะเป็นการเติมคำหรือข้อความให้มันสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องนะคะข้อที่1ค่ะรัชกาลที่6ทรงใช้นามแฝงว่าอะไรใช้นามแฝงว่า อัศวพาหุนั่นเองโอ้โห ไม่ยากเลยนะคะโคลนติดล้อแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทบทความบทความแล้วก็ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะบทความนะ โคลนติดล้อทรงพระราชนิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า Close on a Wheel นะคะก็คือโคลนติดล้อนั่นเองนะคะ double E นะ โคลนติดล้อแบ่งเป็นกี่ตอนนะคะแล้วก็แต่ละตอนเสนอความคิดเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดกี่ตอนมีโคลนทั้งหมดกี่ก้อน12ตอนค่ะ12ตอนโดย ทั้ง12ตอนนี้นะคะ ดูนะคะ โดย ทั้ง12ตอนเนี่ยนะคะเป็นการ เสนอ โดยเสนอ แนวคิด เกี่ยวกับ ปัญหา และ อุปสรรค ที่ทำให้ประเทศเป็นไงคะที่ทำให้ ประเทศ เจริญ ก้าวหน้า ช้า กว่า ก็คือเป็นการนำเสนอปัญหาทั้งหมด12อย่างที่ทำให้ประเทศของเราเป็นไงเจริญช้าลงนะคะโคลนติดล้อตอนที่เราเรียนก็คือตอนความนิยมเป็นเสมียนมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะข้อที่5นะคะ โคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเนี่ยจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ การที่ คนไทยนะคะ ที่มีการศึกษาสูง นิยม รับราชการใช่ไหมคะนิยมรับราชการใช้ชีวิตในเมืองกรุงเขียนต่อ แล้วก็ไม่กลับไปยัง ท้องถิ่นไปยังภูมิลำเนาของตัวเองเนาะ ทีนี้มาดูข้อที่6ค่ะคำกล่าวว่าโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเป็นตัวอย่างที่มีคุณค่าเหนือกาลเวลาคุณค่าเหนือกาลเวลาหมายถึงอะไรทีนี้คุณครูย้ำมากเลยนะคะคุณค่าเหนือกาลเวลาคือเป็นไงคะปัจจุบันนี้มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็อธิบายไปเลยค่ะหมายความว่า เป็นบทความ ที่ แม้ ว่าเวลา ผ่านไป หลายปี แต่ ปัญหานั้น ก็ ยังเป็น ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เกิดขึ้นอยู่นะ ปัญหานั้นก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะเช่นค่านิยมการรับราชการอะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปข้อที่7นะคะ ปัญหาปัจจุบันที่สอดคล้องกับโคลนติดล้อได้แก่โอ้โหเยอะมากค่านิยมใช่ไหมลูกค่านิยม การเข้ารับ ราชการนะคะอยากให้ลูกหลานรับราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป การตั้งโรงเรียนให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องนะคะการตั้งโรงเรียนให้ความรู้แก่ประชาชนก่อให้เกิดอะไรก่อให้เกิดความรำคาญค่ะ ก่อให้เกิดความ ก่อให้เกิดความรำคาญเนื่องจากอะไรคะ ผู้สำเร็จ การศึกษา มีความหวัง ว่าจะเป็น เสมียน และ ได้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบไม่มีใครอยากที่จะไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง การที่เขาเหล่านั้นไม่กลับไปทำงานที่ภูมิลำเนาของตัวเองเพราะอะไรเพราะอะไรคะเพราะว่า คิดว่า อาชีพ คิดว่าอาชีพอะไรอ่ะ เหล่านั้น ไม่สมเกียรติแค่นี้พอชัดๆเลย คิดว่าอาชีพเหล่านั้นไม่สมเกียรติกิจการอย่างอื่นเนี่ยไม่สมเกียรติฉันเป็นเสมียนเนี่ยโหสุดยอดที่สุดแล้วนะคะเสียเวลาเป็นชาวไร่ชาวนาใครก็เป็นได้ไม่จำเป็นต้องจบอะไรประมาณเนี้ยนะคะต่อไปข้อที่10ค่ะสาเหตุที่ทำให้เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้เพราะอะไร อย่างที่ครูบอกว่าอาชีพเสมียนเนี่ยสมัยก่อนเงินเดือนแค่15 บาท20 บาทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันไม่มีเงินเก็บอะสาเหตุที่ทำให้เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้ก็เพราะอะไร เขาไม่มีเงินเก็บ เขาไม่ได้สำรองเงินเก็บไว้ใช่ไหมคะ ก็แบบ สุดท้ายก็จุดจบ2สถานน่ะเห็นไหมสถานแรกคืออะไรเนี่ยข้อต่อไป ผู้ซื่อสัตย์สุจริตเมื่อถูกไล่ออกจากงานจึงเป็นไงคะ เลี่ยงนะคะ ไปตายในที่ลับ เลี่ยงไปตายในที่ลับใช่ไหม ต่อไปข้อ12บั้นปลายเสมียนที่ทุจริตล่ะพอทุจริตเสร็จก็เป็นไงหูเงินเดือนมันน้อยใช่ไหมคะต้องทุจริต ก็เลยเป็นไงสุดท้ายคนทุจริตก็ต้องเข้าคุกใช่ไหมคะก็ต้องติดคุก เมื่อเสมียนเนี่ยมีมากขึ้นในกระทรวงเกินความจำเป็นก็เกิดอะไรขึ้นทีเนี้ยเกิดวิกฤตขึ้นก็คืออะไรคะต้อง จัดการ ถ่ายเท ถ่ายเท เสมียน เดี๋ยวนะ ถ่ายเท พวกใช้คำว่าพวกดีกว่า พวก ที่เกิน พวกที่เกินอ่ะถ่ายเทพวกที่เกินพวกที่เกินในที่นี้ก็คือคนแบบว่าเริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ยนะคะเริ่มทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรก็โดนถ่ายเทออกนะคะเพื่ออะไร เพื่อ รับคนใหม่เข้ามา เพื่อรับคนใหม่เข้ามานะคะ คนหนุ่มสาวนิยมเป็นเสมียนเนื่องจากอะไรข้อที่14เพราะอะไรเพราะ คิดว่า เป็นอาชีพที่เป็นไงคะ เป็นอาชีพที่มีเกียรติใช่ไหมคะ คิดว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติเป็นบุคคลชั้นสูงอะไรอย่างนี้นะคะ ไป คำว่าโคลน ติดล้อ โคลนติดล้อ เป็นการใช้ภาพพจน์แบบใด ถ้าเปรียบเทียบโคลนเนี่ยมันจะเปรียบเทียบเหมือนแบบถ้าแยกคนละอันจะใช้อุปมาโคลนก็คือปัญหาใช่ไหมประเทศก็คือล้อใช่ไหมคะแต่ถ้าโคลน คือ โคลนคืออะไรเนี่ยอันนี้จะใช้ภาพพจน์แบบ อุปลักษณ์นะคะ อุปลักษณ์คืออะไรคือการเปรียบเทียบไปเลยว่าโคลนเป็นอะไรล้อเป็นอะไรนะคะคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะจะใช้อุปลักษณ์นะคะ ต่อไป กลวิธีเขียนที่โดดเด่นของโคลนติดล้อกลวิธีการเขียนที่โดดเด่นของโคลนติดล้อเนี่ยก็คืออะไรคะเป็นการใช้คำถาม กระตุ้นผู้อ่าน ใช้คำถามกระตุ้นผู้อ่านให้เขาแบบฉุกคิดอยู่เสมอนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายตรงนี้ โคลนเท่ากับอะไรปัญหาโคลนคือ ปัญหา ส่วนล้อ ประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นจะเปรียบเทียบแบบคือไปเลยนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูค่ะข้อที่17ค่านิยมของสังคมไทยที่เด่นชัดประการหนึ่งในสมัยรัชกาลที่6คืออะไร ก็คือการนิยมเข้ารับราชการ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาใช่ไหมคะ การติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเสนอแนวคิดหลักว่าอะไรคะ แนวคิดหลักของเรื่องนี้คือความ นิยม ของสังคม ความนิยมของสังคม ที่ ยกย่องอะไรคะ การเป็น ราชการ ค่านิยมของสังคมนะคะการยกย่องข้าราชการเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรมันทำให้เกิดปัญหาไง มันทำให้เกิด ปัญหานะคะมันทำให้เกิดปัญหานะคะและ ด้วยปัญหาและอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศนะคะ ต่อไป จากเรื่องที่อ่านนักเรียนคิดว่าผู้เขียนแสดงเจตนาสำคัญในเชิงอะไร เขาต้องการอะไรเขาต้องการจูงใจค่ะ ในเชิงจูงใจ ให้ ผู้อ่านนะคะจูงใจให้ผู้อ่าน สนใจค่ะสนใจในประเด็นปัญหานี้นะคะโดย นำเสนอ สิ่งที่ ทุกคน ไม่ คาดคิด ว่าเป็นปัญหา เรื่องเล็กๆน้อยๆในสังคมเนี่ยนะคะ คุณค่าที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์ใช่ไหม คุณค่า ด้านวรรณศิลป์คืออะไรนะคะเช่นอะไรถือว่าเป็นตัวอย่างของบทความแสดงความเห็นที่ดีใช่ไหมคะมีการใช้ศิลปะในการโน้มน้าวใจผู้อ่านอะไรเงี้ยเขียนอธิบายไปหรือจะเป็นคุณค่า คุณค่าด้านสังคม คุณค่าด้านสังคมก็คือมีเยอะมากอย่างเช่นสะท้อนให้เห็นค่านิยมของคนใน สมัยนั้นคนรุ่นใหม่ในสมัยนั้นที่มีการศึกษาสูงนะคะที่มุ่งหวังที่จะรับราชการนะคะเป็นการเตือนสติให้คนได้เห็นแบบมันเป็นค่านิยมที่ผิดนะคะเราต้องแบบ หันมาแบบพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เขียนอธิบายไปนะคะทีนี้มาดูคำศัพท์โอ้โห คำที่หนึ่งเพาะ แปลว่าอะไรบ่มเพาะก็คือทำให้เกิดนั่นเอง ทำให้เกิดนะคะมูลคือรากค่ะรากเขา หรือเหตุนั่นเองนะคะส่วนละม่อมพูดอย่างละม่อมคือพูดอย่างสุภาพพูดอย่างสุภาพนะคะ ข้อที่สี่นะคะศูนย์ลับ ศูนย์อันตรธานคือศูนย์ลับ หายไปนะคะ หมวกสักราชหมวกสักราชคืออะไรหมวก ที่ทำ จากอะไรคะจากผ้าขนสัตว์นะคะ ข้อที่ร้ายนั้นข้อที่ร้ายนั้นคืออะไรข้อที่อะไรคะ ข้อที่บอกว่าการ ยินยอมเห็นด้วย เขาพูดถึงสังคมอ่ะ ข้อที่ร้ายนั้นคือการยินยอมเห็นด้วย กับ ความคิด ว่าการทำงาน ราชการ ดีกว่า การเป็นชาวนาชาวสวน พ่อค้าอะไรเงี้ยดีกว่า นะคะคือข้อที่ร้ายนั้น ส่วนงานออฟฟิศคืออะไรงานออฟฟิศคืองานทั้งหมดเลยนะคะคืองานที่ ทำ ใน สำนักงาน งานที่ทำในสำนักงานทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปผลแห่งการบูชาหนังสือหมายถึงอะไรผลแห่งการบูชาหนังสือคือ ผล เนี่ยนะคะผลแห่งการบูชาหนังสือคือผลที่ได้จากการเข้ารับการศึกษา ผล ที่ ได้ จากการเข้ารับ การศึกษานะคะ ต่อไป ผู้เพาะความสมบูรณ์ค่ะผู้เพาะความสมบูรณ์คือผู้ ที่ สร้าง ความ เจริญรุ่งเรือง ผู้ที่เพาะความสมบูรณ์คือ ผู้ที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองนะคะป่วยกล่าวเสียเวลา การป่วยกล่าวเสียเวลาคือการพูดค่ะ การพูดที่ ไม่มีประโยชน์การพูดที่ไม่มีประโยชน์ และ เสียเวลา ไป โดยไม่ได้อะไร จำหน่ายจ่ายทรัพย์โอ้ยง่ายๆจำหน่ายจ่ายทรัพย์ก็คือการใช้จ่ายเงินนั่นเอง บ้านนอกขอกนานะคะบ้านนอกขอกนาคือคนที่เป็น ชาวไร่ชาวนาชาวสวนใช่ไหมที่เขาไม่ได้ทำงานอยู่ในเมืองหลวงอยู่นอกกรุงอยู่นอกเมืองหลวงละกันอยู่นอกเมืองหลวงนะคะ ข้อนี้แหละเป็นที่น่าสังเวชใจ ข้อนี้แหละเป็นที่น่าสังเวชคืออะไรข้อไหนข้อนี้แหละก็คือข้อที่ บุคคลนะคะ บุคคล ถูกคัดออก จากการเป็น ข้าราชการ การโดนคัดออกนะ การลงเอยอย่างมืดแห่งชีวิต ที่มืด ไร้ไม่มีสาระ คืออะไรก็คือการแอบ เสมียนที่สุจริตนึกออกไหมหมายถึงอะไรเขาก็ต้องเป็นคะ แอบซ่อนตัวใช่ไหมคะอายไง แอบซ่อนตัว ลำพังแอบซ่อนตัวลำพัง ในที่สุดก็ตายอย่างเดียวดาย ก็ตายนะคะ อย่างเดียวดาย ไปตกลงเป็นลงเอยอย่างน่าสังเวชสองสถานหมายถึงอะไร ก็คือมีสองแบบอะจุดจบของเสมียนมีสองแบบ จุดจบของเสมียนที่โดนคัดออก มีสองแบบคือหนึ่ง เป็นไงคะ แอบซ่อนตัวใช่ไหม แอบซ่อนตัว ตายโดยลำพัง 2ถ้าเสมียนที่ทุจริตก็เป็นไงคะ นั่นเอง ก็เป็นอันว่า จบนะคะ เนื้อหาเรื่องอะไรโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมที่แบบว่า ทรงคุณค่านะคะ เหนือกาลเวลาก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเลยค่ะ